อ้าวอ้าวอ้าวเมียข่อยเฮ็ดหยังน่ะ เจ้าต่อย
ฮะ
เจ้าต่อยหยังเฒ่า
เอาข้อยก็ต่อยเอาเงิน YouTube แล้ว มันนานมาเว้ย
ฮ้วย เงิน YouTube อยู่นี่ก็มีบ่
โอ้ยข้อยก็ต่อยต่อยเอานั่นแหละเพราะว่าเอ้ออันข้อยสิไปฉีดวัคซีนแล้วข้อยยังบ่ทันได้ใช้เงิน YouTube ยังบ่ทันออกอยู่
อ้าว ยัง ยังบ่ได้อยู่บ่
โอ้ยเงิน YouTube ข้อยยังบ่ทันออกอยู่นี่ข้อยเพิ่งสิมาต่อยเอาเงิน
โอ้
YouTube อยู่แต่ว่ามาต่อยเอาแทงผีบ่จัก
<laughs>
ยังบ่ทันได้อยู่ข้อยสิไปฉีดวัคซีนล่ะว้าข้อยสิไปฉีดวัคซีนน่ะข้อยเงิน YouTube ข้อยยังบ่ทันออกข้อยสิมาสิได้ใช้บาดนี้
บ่ได้ใช้แล้ว ไปฉีด
ไป
ไป ไปไปฉีดมื้อนี้บ่
อ่า ไปฉีดมื้อนี้แล้วข้อยจะฟ้าวมาต่อยเงิน YouTube ข้อยทันได้ออกอยู่กับ
ฮ้วย ฉีดเข็มแรกบ่
เบิ่งแหน่
ฉีดเข็มแรก
ตากะตาตากะห่างเอากระดอกกระเดือก
ฉีดเข็มแรกบ่
โอ้ยไปฉีดแคนแบกนะเว้ย
ฮ้วย คิดว่าสิได้ฉีดเข็มที่สองอยู่บ่นี่
ก็จังว่าฟ้าวต่อยเอาเงิน YouTube อยู่นี่
ไม่สั่งความไว้แม้ เอาฝาก
ฮะ
ฝากไว้ให้ผัวบ่เงินน่ะ
ว้ายก็จังว่า
<laughs>
ย่านเจ้าไปใส่กับย่านเจ้าเอาไปใส่กับเมียคนที่เก่าของนาแต่
<laughs>
เออคันเมียคนที่เก่านาแต่มาใส่เงินกับเจ้าเนี่ยโอ้ย
สุดยอดละ
มาเด้อมาเด้อเงิน YouTube เอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ต่อยแม้
เจ้าต่อยใส่ก็ยังบ่ทันได้ข่อยสิไปฉีดวัคซีนน่ะเด้ข่อยสิไปฉีดวัคซีนแล้ว
ต่อย ต่อยเอาให้แหน่ เออ
ข่อยสิไปฉีดวัคซีนน่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ
ต่อย
ข่อยยังบ่ทันได้ใช้เงินอยู่พอสิได้ไปฉีดแล้วมัน มันสิได้กี่ที่เข็มสอง
ใครมาฮะ ใครมา
เข็มสองเข็มสามอยู่บ่
ย่าอาชิก็มาแล้ว
ไปแล้วจังเลยนะนี่
น้าต่ายทำอะไร
นี่ยาว
<laughs>
วันนี้
ย่าอาชิมาแล้วนะ มาแล้ว ย่าอาชิ
ทำอะไร
ถืออะไรมา
ได้หรือยัง
อะไร
ได้แล้วบ่
อะไรได้ ยังไม่ทันได้ไปล้างหน้าเลย
ยังไม่ได้ไปล้างหน้าเลย
บ้านแม่มะลิไปเนี่ย
บ้านยายมะลิ
บ้านยายมะลิ
บ้านยาย
นี่ครับ บ้านยายมะลิ
ยายมะลิ
เรียบร้อยแล้ว น้าตายดูเสื้อตัวนี้น่ะ
อ่า
โอ
ย่า
้
ย่าอาชิมา
มันมันตัวน้อย มันมีหลุมคอยอ่ะ
ย่าอาชิจะไปฉีดวัคซีนบ่
ยาที่กับคอยกับ
ไปฉีดวัคซีนจะไม่ไปบ่ฉีดน้อง
เออ โอ้ย ข้อยบ่ได้ไปดอก ข้อย
ฉีดน้องว่าไปบ่
ข้อยอยู่พู้นสวนยางผมบ่ บ่ติดโควิดดอกข้อยนะ
บ่ติดบ่
บ่ บ่
อันนั้นนั่นซิดน้องนั่นอันหาใส่เงิน
ฉีดน้องว่าจะ
YouTube อัน
จ่ายเงินโซยูทูบต้อยแล้วบ่เมื่อกี้นี่ต้อยแล้วบ่
เออ ต่อยแล้วต่อยต่อยแล้ว อัน
ต่อยแล้วเด้
ต้อยแล้ว
ซิดน้องนั่นถ้าใส่เงิน YouTube กับเมียคนที่เก่าน่ะแต่ เออ
<laughs> เอ้าทำไมทำไมถึงได้อันนั้น
เมียที่เก่า สั่งพ่วงไปแล้วสั่งพ่วงไปแล้วทางนี้
เอาละ ยาย
ถ้าอันเมียคนที่เก่านี่จะตีกันเด้อว่าซั่นทางนี้ก็ถ้าถ้าใส่เงิน
ทำไมอะคะ
YouTube
จ่ายเงินยูทูบต้อยมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้นะแต่คนที่เก่าตีกันตายแล้วเช้า
ถ้าใครชอบ คลิปนี้ของน้าเสริมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
จะเอาเลย
ขอบคุณครับ
เนี่ยละแต่ว่า